สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับ วันนี้ผมจะมาในหัวข้อที่ว่า ศัตรูของคุณ จะต้องยอมจำนนนะครับ ศัตรูของคุณจะต้องยอมจำนน ไม่ว่าจะเป็นศัตรูในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือเจ้ากรรมนายเวรของคุณทั้งหลายนะครับ ให้อโหสิกรรมให้เขาไปนะครับ แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูกันหน่อยว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะมันมีเรื่องอะไรบ้างนะจ๊ะ อืม ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปเพื่อให้ต่อสู้กับพวกเขานะครับ แต่แค่มาดูกันหน่อยว่าความเคลื่อนไหวของเขาเป็นอย่างไร การดำเนินการ การที่เขามีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของเขาคือเรื่องอะไรนะครับ อ่ะใบที่หนึ่งมาดูสิ่งที่เขาพยายามทำกับคุณก่อนนะครับ สิ่งที่เขาพยายามทำกับคุณนะฮะ ช่วงนี้นะครับ อันนี้อาจจะพูดถึงคุณก่อนนะฮะ คุณนะครับ ดูมีความสุข King of Cup นะครับ นั่งอยู่บนลังสาหร่าย นะ <laughs> ครับ คุณเป็นคนมีความสุข คุณเป็นคนที่มีความสงบนิ่งนะฮะ มีความสงบอยู่กับตัวเองนะฮะ คุณเป็นคนที่มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องไปแสวงหา ความสุขจากผู้ใดเลยนะฮะ คุณอยู่นิ่งๆคุณก็มีความสุขได้ดูความแฮปปี้ของคุณเนี่ยฮะ ดูฮะ มีความสุขโดยที่อยู่บนบัลลังก์สาหร่าย มีปลาโลมาก็ด้วยข้างล่างนะ <laughs> ไป ไปกันต่อ มาดูกันครับว่าสิ่งที่เขาพยายามทำกับคุณคืออะไรนะฮะ สิบดาบนะครับ ไพ่หล่นเมื่อกี้หยิบเลย การใช้คำพูดเนี่ยแหละครับ คำพูด การกระทำ ความคิด นะฮะ ไม่ก็ด่าเราด่าจนเออ ยังไม่หยุดนะฮะ เลือดทะลักออกมาเป็นสายเลือดอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ นอนนิ่งแล้วนะฮะ เขาก็ยังไม่หยุดนะครับ เขายังคงทำต่อไปแบบหน้าด้านๆนะ ขอใช้คำนี้ <laughs> นะฮะ คิดว่าสิ่งที่ตัวที่ตัวเองทำมันฉลาดเนี่ยฮะ เข้าใจไหม เขาคิดว่าเขาฉลาด เขาคิดว่าเขาดี และใช้คำพูดและการกระทำแบบนี้กับคุณนะครับ คนพวกนี้นะนะครับ ไม่มีทางสำนึกหรอกครับ เขามาเอาแต่ใจกับคุณ มาพยายามตั้งกำหนดกฎเกณฑ์กับคุณ มาเอาเปรียบคุณนะครับ ในเรื่องการทำงาน ในเรื่องวิถีชีวิต ความแบบถ้าเป็นความสัมพันธ์นะครับ เขาก็จะมาเอาเปรียบคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะครับ คนพวกนี้นะฮะ ไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะฮะ คุณดูคุณอยู่ได้ด้วยความสุขความสงบของคุณนะครับ แต่เขาไม่พอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เขาก็เลยเอาดาบมาแทงคุณเล่นนะฮะ หน้าอกแทบฉีกนะ <laughs> โอ้โห นะฮะ คุณดึงออกไม่ได้ครับเพราะบางดาบมันปักทะลุเข้าไปที่หัวใจนะ แต่คุณก็ยังคงมีความสุขกับชีวิตได้นะครับ แต่เลือดที่มันไหลออกมาเนี่ยมันไหลมาแล้วมันย้อนกลับคืนไม่ได้นั่นเองนะครับผมไปไปกันต่อนะฮะ ดูสิ่งที่เขาพยายามจะทำกับคุณต่อ คนกลุ่มนี้คนพวกนี้พยายามทำอะไรกับคุณอีกนะครับ แปดดาบนะครับ โอ้โห ตึงเปรี้ยบอกเลย <laughs> นะฮะ พยายามล้อมกรอบคุณนะครับ พยายามมัดคุณให้ทำอะไรไม่ได้นะครับ พยายามทำให้คุณอยู่นิ่งๆไม่ให้มีความสุขให้อยู่กับที่ ให้ไม่ให้เดินหน้านะฮะให้ชีวิตคุณเนี่ยติดอยู่ชะงักอยู่กับที่นะ คุณดูดิ นะครับ ถูกมัดไว้ขนาดนี้มันยังไม่พอใจอ่ะครับ <laughs> นะฮะ เขาไม่สำนึกนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็คือจะไปคอยขัดแข้งขัดขาคุณนะ คนพวกนี้นะฮะเขาจะไปคอยขัดแข้งขัดขาคุณพยายาม ทำให้คุณไม่รับรู้ความจริงบางอย่างนะครับ แต่ยิ่งเขาทำเนี่ยมันก็ยิ่งไม่ได้ผลนะ นะครับ นี่คือการกระทำที่เขาทำกับคุณนะแต่คุณกลับดูดิ ยังมีความสุขอยู่นะครับ แต่คุณน่ะรู้อยู่เต็มอกเต็มใจคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่คุณไม่สนใจเท่านั้นเองคุณไม่ได้ให้ราคากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ คุณมองว่าอยากทำอะไรก็ทำไปนะฮะ อยากทำอะไรก็ทำไปเพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ใจ นะครับ ต่อไปนะครับก้าวไม้เท้าพระเจ้าช่วย กล้วยน้ำว้าทอดผมบอกเลย <laughs> นะครับ พยายามเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวคุณแบบหน้าด้านๆนะดูดิครับ แผลบนหน้าเนี่ยฮะ นะครับ เบียดเบียนคุณนะครับเบียดเบียนคุณไม่พอ ละเมิดพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ไม่ให้เกียรติคุณนะครับ มาเขาเรียกว่าลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของคุณนะครับ เขา พยายามที่จะ เข้ามาก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของคุณด้วยนะคนกลุ่มเนี้ยนะครับคนประเภทนี้หรือคนคนนี้นะครับ เข้ามาก้าวก่ายเข้ามายุ่งย่ามเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องที่คุณไม่อนุญาตให้เข้ามานะครับ เขาหน้าด้านนะฮะเขาเข้ามาแบบหน้าด้านๆเลยนะครับและดูเข้ามาแล้วทำหน้าอย่างเงี้ยใส่คุณนะดูดิ ฉันมาแล้วนะ ฉันไม่สนใจหรอกว่าฉันจะทำอะไร ฉันอยากจะมาดูเธอ <laughs> นะฮะ ไม่สำนึกหรอครับ ไม่สำนึก <laughs> ไปกันต่อครับ ดูสิ ว่าเขาทำอะไรอีกนะครับ เขาพยายามทำอะไรกับคุณอีก เห็นแก่ตัวครับแบบเนี้ย ไม่ค่อยชอบ ผมไม่ค่อยชอบคนเห็นแก่ตัวนะ ไปกันต่อ ดูซิว่าคนพวกเนี้ย เขาพยายามทำอะไรกับคุณอีกนะครับ อุ้ย ตึงเปรี้ย นี่ฮะ หกไม้เท้านะครับ เขาพยายามจะเอาชนะคุณนะครับ เขามาเป็นแก๊งนะคุณ ผมบอกเลย <laughs> ดู เขามากันเป็นแก๊งนะ เขามีแก๊งเขานะครับ มาเป็นแก๊งผมบอกเลย แล้วคุณหัวเดียวกระเทียมลีบนะครับ คุณมีคนคนคุณแค่คนเดียวอะนะครับ แต่คนพวกนี้เขามาเป็นแก๊งมาเป็นทีมนะครับ เขาพยายามจะเอาชนะคุณนะครับ เหมือนเด็กนะครับ อยากจะเอาชนะ อยากจะ เอาชนะคุณ อยากจะแบบ ทำให้คุณเนี่ยตกอยู่ในในสถานการณ์ที่มันยากลำบากนะครับ ทำไปเพื่ออะไรนะครับ สิ่งที่เขาทำมันแย่เขาจะรู้ตัวไหมฮะ และเราก็ไม่ได้ปรารถนาดีให้เขายุ่งกับเราด้วย นะครับ มันกลายเป็นว่าตอนเนี้ย มันทำให้คุณนะครับ รู้สึกรำคาญนะครับ สถานการณ์บางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกรำคาญ เมื่อไหร่เขาจะไปจากชีวิตฉันสักทีนะครับ เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับ คุณอยู่ในจุดรำคาญ ปัญหาเหล่านี้เพราะคุณอยากจะใช้ชีวิตของคุณนะครับ ไม่อยากให้มายุ่งนะครับ ถ้ามันไม่ซื่อสัตย์มันไม่จริงใจอย่ามายุ่งนะครับ คุณไม่อยากจะมีปัญหาแล้วก็คุณก็ไม่อยากจะ ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของใครด้วยนะฮะไปกันต่อ สิ่งที่คนพวกนี้พยายามทำกับคุณมีเรื่องอะไรอีกนะครับว้า <laughs> เดี๋ยวก็ หล่นหมดเลย ภัยแรงมากสิ่งที่คนพวกนี้พยายามไปทำกับคุณมีเรื่องอะไรอีกนะครับ ว้ายเจ็ดดาบแบบตึงเปรี้ยนะฮะ สันดานเดิมนิสัยเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ ทำอะไรแบบลับลับล่อล่อไม่มีความจริงใจนะ อีกายังงงเฮ้ยมันทำอะไรวะน่ะเฮ้ยมาแอบดูอะไร <laughs> นะฮะ หน้าด้านจริงนะครับ <laughs> โอ้โห จริงๆนะครับผมขออนุญาตใช้คำแรงเลยวันนี้ <laughs> ต่อให้มีการศึกษานะครับก็เป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับการศึกษานะครับเรื่องนี้ผมบอกเลย มันเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกนะครับ ทำอะไรลับหลังคุณทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะลับหลังเอาคุณไปพูดไม่ดี ทำลายคุณทำให้คุณเสียชื่อเสียง เสียยันต้นตระกูลนะครับ พวกเขาทำแบบนี้มันแย่ที่สุดนะฮะ ไม่มีใครเขาทำกันนะครับ คนที่ที่ที่เขามีชีวิตที่ดีแล้วครับ เขาไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอกครับ ศัตรูคุณคนนี้นะฮะ เป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะครับ เขาพยายามกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณมันเป็นกรรมนะ ผมบอกก่อนนะนะครับ มันเป็นกรรมนะ ผมบอกเลย หยุดได้ให้หยุดซะนะนะครับ อย่าหน้าด้านต่อไปเลยโยม <laughs> ไม่ใช่ ต่อไปนะครับ The Hermit นะครับ ส่องหนักอยากรู้ชีวิตคุณ นะครับ เอ๊ะมันเป็นยังไงวะฮะ ดูมันหน่อยได้ให้ ชีวิตเป็นยังไงวะเนี่ย ฉันอยากรู้จังส่องไปเดครับส่องไปปุ๊บไปเจอคุณยังมีความสุขแบบเท่ๆรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้ เกิดอาการขี้ฉาขึ้นมาทันทีนะ อยากจะฆ่าคุณ นะครับ <laughs> นะฮะไปกันต่อดูซิว่า เขาจะเอายังไงต่อคุณ ตอนนี้เขาทำอะไรกับคุณบ้างครับ คนคนนี้เขาทำอะไรกับคุณบ้างนะครับ มาใบต่อไป เขาทำอะไรกับคุณบ้าง โอ้โห เขาเก็บซ่อนความลับบางอย่างนะครับ คนคนนี้ไม่ยอมพูดนะครับ ความรู้สึกที่มันดิ่งลึกลงไปถึงหัวใจเลยนะ นะครับ ความเกลียด ความแค้น หรือ ความรู้สึกบางอย่างที่มันดิ่งลึกลงไปในใจเขานะครับ คนคนนี้ไปไกลแล้วนะนะครับ ดำดิ่งนะครับ ชั่วนะครับ มันไปไกลแล้วนะฮะ The Moon เนี่ยหมายถึงว่าความรู้สึกที่ถูกปิดเอาไว้ ถูกเก็บซ่อนเอาไว้โดยไม่ไม่ได้พูดนะครับ แต่มันดำดิ่งลงไป ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆอ่ะไปกันต่อ นะครับอุ้ยตึงเปรี้ยนะครับ คนคนนี้เคยโกรธคุณนะ เขาเคยงอนเคยโกรธเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยนะครับ แล้วมันล้มลงไปถ้วยเนี่ย นะฮะ ตึงเปรี้ยผมบอกเลย นะฮะทั้งงอนทั้งโกรธทั้งเคืองนะครับ ทั้งงอนทั้งโกรธทั้งเคืองนะครับ มาดูใบสุดท้าย เขาพยายามทำอะไรกับคุณอีกนะครับ เขาพยายามแบบ ฉันจะไม่เป็นเพื่อนกับแกแล้วนะ เขาพูดประมาณนี้แหละนะ ไปกันต่อครับ สิ่งที่เขาพยายามทำกับคุณ คนคนนี้เป็นคนมีการงานที่ดีนะ พยายามมายุ่งเรื่องงานคุณด้วยนะครับ ก้าวก่ายเรื่องงาน นะครับ เข้ามาก้าวก่ายเรื่องงาน เข้ามาป่วน เข้ามาทำให้ มันเกิดปัญหาความวุ่นวายนะครับ เหมือนหนูตัวเล็กๆอะครับ เหมือนหนูตัวเล็กๆที่คอยรังรังแกรังแกคุณรังควานคุณไปเรื่อยๆครับ ดูดิฮะ หนูสามตัวเห็นไหมฮะ <laughs> เหมือนหนูตัวเล็กๆนะฮะ ใช้ความ
สี่คนเดียว
ปลาซิวใจเสาะ ไม่มีความกล้าหาญ ไม่มีเกียรติ ไร้เกียรตินะครับ น่าขยะแขยงที่สุด อ่ะ ไปกันต่อครับ มา <laughs> ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่า แล้วตอนนี้ศัตรูคุณกำลังเจอกับอะไรบ้างนะครับ มาดูกันหน่อย
อ้วนหมูกูเปล่า
เรามาดูกันหน่อยว่าศัตรูของคุณกำลังเจอกับอะไร ศัตรูของคุณกำลังเจอกับอะไรในตอนนี้นะครับ แล้วเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ขอดูศัตรูคุณก่อน ปัจจุบันนี้เขาเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยฮะเขาทำหน้าเซ็งเงี้ย <laughs> สี่ถ้วยนะครับ เหมือนเขากำลังรอคอยผลลัพธ์บางอย่างอยู่นะฮะเขารออะไรอะครับ เหมือนเขารอคอยผลลัพธ์บางอย่างอยู่นะครับ เขาทั้งเซ็งทั้งเบื่อนะครับ ตอนเนี้ยชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขหรอก แล้วทำหน้าอย่างนั้นนะฮะ ดูดิครับ มันจะมีความสุขได้ไงครับ ทั้งเซ็งทั้งเบื่อนะครับ มันเหมือนว่าผลลัพธ์ที่เขาทำมันไม่ประสบผลนะครับ มันไม่ประสบผล แล้วมันทำให้สถานการณ์นั้นน่ะแย่ลงไปอีกนะครับ อ่าไหนขอดูหน่อยว่าตัวเขาเป็นอย่างไรอีกนะครับ ในปัจจุบันนะฮะ สามดาบนะครับ เกิดความเสียใจขึ้น ไปคบใครไปรักใครก็เจอคนไม่จริงใจนะครับ โดนหลอกเงินมั่งนะฮะ โดนคนหลอกเอาผลประโยชน์มั่งนะครับ พอคิดว่าคนที่เขาไปเชื่อใจเนี่ยคิดว่าเขาคิดว่าดีกับเขา แต่จริงๆมาหลอกผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับนะฮะ ตัวเขาไม่ได้จริงใจกับคุณ เขาก็ไม่ได้รับความจริงใจจากใครเหมือนกันนะครับ อ่ะดูต่อ อุ้ย สามไม้เท้า เฮ้ย แต่เขาก็แอบคิดถึงคุณนะ คนคนนี้นะฮะ เขาแอบคิดถึงคุณ น่าจะเป็นคนที่เคยจากกันมานะครับ
อืมอร่อย
น่าจะเป็นคนที่เคยจากกันมา เป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน หรือเป็นคนที่รู้จักกับคุณมาก่อนนะครับ ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เขา อื้อหือ สิบไม้เท้าพระเจ้าช่วย ถั่วลิสง <laughs> นะครับ สิบไม้เท้านะครับ เขาต้อง take action หนักในเรื่องของการทำงานนะครับ ทำงานหนัก แบกภาวะที่คุณกลายเป็นแบบเนี้ยนะฮะ คุณปฏิเสธเขานะครับ เขาเลยต้องทำงานหนักในบางอย่างนะครับ เขารู้สึกว่ามันแย่สำหรับเขาในตอนนี้นะ เขาไม่รู้สึกมีความสุขกับชีวิตเลย เขาทำตัวเองอะนะครับ แต่เขาก็ยังคงอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนะครับ หาคำตอบในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ The Hermit คนคนนี้เป็นคนสันโดษนะ อยู่วิเวกคนเดียวนะครับ อ่ะปัจจุบันเขาเป็นยังไงอีกนะครับ มันมีความรู้สึกอยากอยากเข้ามาคุยมาเคลียร์เหมือนกันนะครับ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางตลอดเวลาคนคนนี้นะฮะไปกันต่อ สิ่งที่เขาพยายามทำกับคุณนะมันเป็นกรรมนะครับ ผมบอกเลย นะเดี๋ยวดูซิว่าปัจจุบันนี้เขารับกรรมอย่างไรอีกนะฮะอย่างไรอีก เขารับกรรมอย่างไรอีกนะครับ เจ็ดดาบนะครับ เขาเคยไม่จริงใจกับคุณยังไง ก็ไม่มีใครจริงใจกับเขาแบบนั้นนะครับ คนรอบตัวเขาก็ไม่ได้มีความจริงใจกับเขาหรอกนะครับ ทำอะไรลับๆล่อๆมีอะไรแทงข้างหลังกันนะครับเนี่ยห้าดาบอีกโอ้ตึงเปรี้ยพระพุทธเจ้าช่วยนะครับ ผมบอกเลย ช่วงนี้เขาต้องต่อสู้กับปัญหาคนนะครับ คนที่เข้ามาในชีวิตนะครับมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ มีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นมีการใช้น้ำเสียงมีปากเสียงกันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ในเรื่องของปัญหาผลประโยชน์หรือปัญหาความสัมพันธ์นั่นแหละนะครับอ่ะไปต่อ ไหนดูซิ อีกใบหนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในปัจจุบันนี้คือเรื่องอะไรอีกอุ้ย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  นะครับ แต่คนคนนี้เป็นคนหาเงินเก่งนะนะครับ เขาน่าจะไปโฟกัสเรื่องการเงินอยู่แต่ทีเนี้ยมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นในหลายมิติของเขาโอ้ย ไปกันต่อครับ โอ้ย ตึงเปรี้ยเลยห้าถ้วยขึ้นตรงกันป่ะ ขึ้นตรงกันนะครับ เขาก็รับกรรมอยู่นะตอนปัจจุบันเนี้ย ผมว่าเขารับกรรมอยู่เหมือนที่คุณเคยรับถึงถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ทยอยทยอยค่อยๆทยอยนะครับ ทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆทยอยทยอยรับกันนะครับรับกรรมไป ปัจจุบันนี้เขาก็ทยอยรับกับสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่จริงใจความมีเล่ห์เหลี่ยมในสังคมเขาเจอคนไม่จริงใจเยอะนะครับ เขาเคยทำกับคุณอย่างไรเขาก็จะได้รับแบบนั้นแหละ นะฮะ ศัตรูของคุณ นะฮะ ผมถึงบอกเพื่อนๆว่าให้เรา อโหสิให้เขาไปนะครับ เขาจะทำลายเรามากสักแค่ไหนให้เราอดทนนะครับผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะครับ ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้แล้วนะครับ คุณก็จะเป็นอิสระ อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับตัวคุณก็มีอิสระมากพอตัวอยู่แล้วล่ะนะจ๊ะ อ่ะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน ใช้ไพ่ชุดไหน อืม มา สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้นะครับ เป็นคุณงามความดีของคุณ จากความอดทนของคุณนะครับ นะ มาดูกัน ใบที่หนึ่ง สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้ เนื่องจากเป็นคุณงามความดีของคุณนะครับ จากความอดทนของคุณนะฮะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งใด โอ้ย หกไม้เท้าขึ้นเลย คุณจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ คุณจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ คุณจะเป็นผู้ชนะกับเกมนี้ ศึกนี้ สงครามนี้นะครับ คุณจะเป็นคนชนะในสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณจะต่อสู้กับทุกอย่างได้สำเร็จนะครับ Two of Wands คุณมีโอกาสได้รับโอกาสจากต่างแดน หรือโอกาสจากทางไกล งานคุณจะเดินหน้าได้ดีมากครับ คุณจะมีชื่อเสียง คนจะรู้จักคุณเยอะมากนะครับ คุณดู คุณมีชื่อเสียงอะแล้วดูทุกคนเดี๋ยว เฮ้ย ลุยเลย <laughs> เก่งจัง <laughs> ทุกคนร่วมยินดีนะครับ ทุกคนเขาจะร่วมยินดีกับคุณนะครับ มันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับ เป็นงานมงคล เป็นเรื่องมงคลมากๆ เป็นเรื่องน่ายินดีสุดๆแหละนะครับ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ต่อไปเรื่องอะไรอีกนะครับ เรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องดีๆนั้น โอ้ย หกถ้วยนะครับ หกถ้วย หกถ้วยกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะเจอความสัมพันธ์นะครับ คุณเป็นคนรักเด็ก คุณอาจจะมี ในเรื่องของความอบอ้อมอารีอ่ะ โอ้ย The High Priestess นะครับ เป็นพ่อหมอแม่หมอหรือเปล่านะจ๊ะ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือ ดวงชะตาคุณที่ไปดูมามันเป็นยังไงอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะนะครับ ต่อไป Strength นะครับ จิตใจคุณจะเข้มแข็งมากๆ คุณจะผ่านบททดสอบตรงนี้ไปอย่าง มีศักดิ์ศรี มีคุณภาพ ไม่เกรงกลัวที่จะเสียดาย ไม่เกรงกลัวที่จะเสียใจด้วยนะครับ อ่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้เรื่องอะไรอีกนะครับ อุ้ย การเงินนะครับ ปริ้งเลยฮะ เฮ้ย รวยเว้ย <laughs> เรื่องการเงินนะครับ คุณจะได้รับเรื่องการเงิน การเงินที่เข้ามานะครับ การเงินที่เข้ามา หรือโอกาสที่มันเข้ามาประดังเข้ามาในชีวิตคุณอย่างถาโถมนั่นเองนะจ๊ะ มาต่อไปนะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้ อุ้ย หกเหรียญ หกหกหกนะครับ โอกาสในเรื่องของการเงินการช่วยเหลือผู้อื่นผลบุญที่คุณทำมันจะ มันจะออกดอกออกผลกับคุณอย่างแน่นอนโอ้โหพลังงานไพ่ต่างกันลิบเลยนะสิ่งที่เขาเป็นในตอนนี้กับสิ่งที่คุณได้รับอะครับ The Moon นะครับ ความจริงบางอย่างจะถูกเปิดเผยออกมาสิ่งที่ค้างคาใจคุณนะครับ คุณจะได้รับรู้กับสิ่งที่คุณข้องใจ ดูพลังงานดิแตกต่างมากเลยนะคุณนะครับ ทางเขากับทางคุณนะนะ ความแตกต่างทางภาวะความสุขของจิตใจนะนะครับ เอาความสุขของใจไว้ก่อนนะครับต่อไป นะครับ Three of Wands นะครับ คุณจะมุ่งไปข้างหน้าคุณจะไม่เกรงกลัวต่อความสูญเสียในเรื่องใดก็แล้วแต่ The Devil ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ก็จะมีชื่อเสียง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> พอผมซิงไปแล้ว <laughs> นะ คุณจะมีชื่อเสียงนั่นแหละครับคุณจะได้รับโอกาส ในเรื่องต่างๆหลังกองเป็น Four of Wands ความสุขสมหวังในชีวิตของคุณนั่นเองโอเค นะครับ มาประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ผมขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ